แก้ไขปัญหาได้ตรวจสอบให้นะครับให้ความเป็นธรรมกับเราทุกคนนะครับ วันนี้มีอะไรมา
มี
นอกจากพวกเรามาแล้วเนี่ยก็เอาหนังสือมาเอามายื่นมา
ครับร้องเรียน
พวกเรา
นายนะ
ยื่นมา ถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานนะเนี่ยเอาผมเป็นตัวประกันไว้นะเนี่ยถ้าไม่แก้ให้ใส่ซวยแน่เลยถ่ายรูปนี้วันนี้
ฝากนายด้วยนะครับนายครับเพราะว่าหลานคนนี้เขาก็พิการด้วยครับ
เนาะ
เงิน 1,000 นี้ไปหักเขา
โอ้ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกคนเดือดร้อนเยอะไปซ้ำเติมไม่ได้หรอก
น่าสงสารนะครับ
ยอมไม่ได้หรอกผมก็ยอมไม่ได้หรอก
อุ้ยโทษค่ะ
ฝากด้วยครับนายช่วยลูกหลานครับเด็กมันก็กลัวด้วยครับตอนนี้ครับ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเอาไป
เด็กมันเครียดจะกลัวนะครับ
เอาถ่ายไว้นะเป็นหลักฐาน
เขากลัวทางเลย
มี ไม่ต้องกลัวมีท่านสัสดีจังหวัดมีท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดเป็นพยานร่วมด้วยเนี่ยนะพวกเราเป็นพยาน
ผอ. กลั่นแกล้งไงเขาไม่อยากให้
ร่วมกัน โอเคนะเดี๋ยวขอช่วยพวกเราเต็มที่แต่เข้าใจเรื่องความเดือดร้อน
ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนและเด็กนักเรียนให้ฟังหน่อยครับ
ครับคืออย่างนี้ครับ ผมมาร้องเรียนวันนี้ก็ เรื่องเงินอุดหนุนยากจนพิเศษครับภาคเรียนที่1 2563ครับ จำนวนนักเรียนที่ได้รับ27คนครับ แต่ทางทีนี้27คนคือได้คนละ 2,000 บาทเป็นจำนวนเงิน 54,000 ทางผู้ปกครองได้แจ้งให้ผู้ปกครองมาวันที่3มารับเงินนะครับเงิน อุดหนุนยากจนพิเศษนะครับ แต่เขาไม่ให้ความละเอียดรายละเอียดอะไรเลยว่าทางผู้ปกครองก็ได้สอบถามไปแล้วว่า หักไปเพราะอะไร ทางผอ.ก็บอกหักไปทำกิจกรรมโน่นนี่นั่นนะครับอย่างเช่นซื้อเสื้อผ้าไว้ทำกิจกรรมอย่างนี้
คือรายได้ที่ได้รับประมาณเท่าไหร่ครับต่อคน
1,000 ครับ
แล้วหักไปเท่าไหร่ครับ
หักไป 1,000 ครับทุนมา 2,000 นะครับ
ครับ
หักไว้ 1,000 ครับ
แล้วก็ตอบว่าไงฮะที่เงินที่หักไปครับ
หักไว้ว่าทำกิจกรรมครับ หักไว้ทำกิจกรรม
กิจกรรมอะไรฮะ
ไม่รู้เหมือนกันครับกิจกรรมตรงนี้ทางโรงเรียนเขาไม่ได้ชี้แจงครับ
แล้วเห็นว่า หลังจากนั้นมีการเอามอบเงินให้คืนเงินให้ทีหลังใช่ไหมฮะ
ครับครับครับคืนเงินให้ทีหลังครับ
แล้วพวกเราได้ไปรับไหมครับ
800ผู้ปกครองรับครับ
รับครับรับ ครับรับแต่ก็หักไปอีก150ครับ หักไป150 ค่าเสื้อ
หักไว้ทำอะไรฮะ
ค่าเสื้อครับค่าเสื้อสีฟ้าครับ
แล้วเรายินดีไหมครับการที่เขาหักครับ
เขาหักนะหักได้แต่ทำไม
ครับ
เด็กที่ได้รับทุนเด็กที่ได้รับทุนอ่ะ หักไป150ไอ้คนที่ไม่ได้รับทุนล่ะครับ แล้วเอาเงินส่วนไหนมาจ่าย
คนที่ไม่ได้รับทุน ต้องซื้อเสื้อตัวละ150 บาทใช่ไหมครับ
ครับ ครับ แล้วมันจะไปรวมกับไอ้กิจกรรมวันแม่นะ ทุนเรียนดีนะ
ครับ
ทุนเรียนดีนะ ไม่ได้เลยเด็กมันได้แค่ ซองเปล่า
แต่เงินไม่มีครับได้แต่ซองเปล่า
เงินไม่มี ขึ้นไปรับอยู่อย่างนี้แหละครับขึ้นไปรับซอง แล้วเด็กมันลงมามันดีใจ มันก็ว่าจะได้ทุน
ครับ
แต่เด็กไม่ได้เงินนะครับได้แต่ซองเปล่า
แล้วหลังจากนี้เราได้ขึ้นไปถามอาจารย์ไหมครับ
ขึ้นไปแล้วครับขึ้นไป
แล้วได้รับคำตอบว่าไงฮะ
วันที่ 8ครับเขาก็ยืนยันว่าจะหักอย่างเดียวครับ หักไว้ทำกิจกรรมเพราะว่าเงิน 2,000 นี้รอบแรกนะ เงินมาโดยตรง 2,000 แต่ทางโรงเรียนหักไว้ 2,000 1,000 ครับ ให้ผู้ปกครองคนละ 1,000 โดยไม่ ได้ชี้แจงให้ผู้ปกครอง รับทราบครับคือหักไปเลยอย่างนี้ครับ เลย
ครับ
ทีนี้ผู้ปกครองเขาก็ข้องใจนะครับ เพราะว่ามันหักเยอะ เพราะลูกหลานมันยากจนนะครับมันยากจนจริงๆครับจะเอาเงินยากจน ไปช่วยหลวงมันผมก็มันไม่ใช่นะครับ ทางผู้ปกครองก็เลยอยาก วิงวอนให้ผู้ใหญ่ ช่วยตรวจสอบตรงนี้นะครับ
คืออย่างไงทุนก็คือทุนปัจจัยพื้นฐานของเด็ก 2,000 บาทก็จ่ายให้เด็กไปเถอะไม่ใช่ทุนโรงเรียนนะครับ
แล้วทุนเรียนดีที่ได้รับซองเปล่าเลยครับ
ทุนเรียนดีที่ได้รับซองเปล่าทางโรงเรียนทางผอ.เขาก็หักว่าไว้เป็นค่าเสื้อผ้า
ได้เขาตอบว่าไงฮะ
แต่ซื้อเสื้อผ้าให้เด็ก
ได้รับเท่าไหร่ครับทุนเรียนดีเลยครับ
ทุนเรียนได้รับซองเปล่าครับ
เงินเท่าไหร่ครับ
เงินไอเด็กที่เรียนดีนะได้รับ 1,000 บาทครับ
1,000 บาทแต่ไม่ได้รับเลย
1,000 บาท แต่ไม่ได้รับตังค์ได้รับซองเปล่าครับ
แล้วหลังจากนี้ครับมีความต้องการไงที่เราไปยื่นหนังสือเรื่องนี้ครับ
ก็มายื่นเพื่อให้ ทางผู้ใหญ่เขาช่วยตรวจสอบให้น้องๆเขานะครับทางโรงเรียนเพราะว่า พวกผมมองแล้วทางผู้ปกครองมองแล้วมันเหมือนมันไม่มีความโปร่งใสนะครับ ผมคิดว่ามันไม่ยุติธรรมต่อเด็กนะครับบางคนเขายากจนอย่างหลานตาคนนี้พิการด้วยครับ ผมถามว่าสมควรจะหักเขาไหมเงิน 1,000 เงินทุนยากจนมาจากกระทรวงโดยตรงสมควรว่าจะหักไหมเขาก็ตอบผมไม่ได้ เขาก็ยืนยันจะหักอย่างเดียว เพราะว่ามันไม่ ถูกต้องนะครับ สำหรับคนยากจนนะครับ
เห็นว่ากรณีนี้เป็นความผิดพลาดของใคร
ผม
ผมว่าอยู่ที่ผอ.นะครับ อยู่ที่ผอ.โรงเรียน
ทำไมถึงคิดว่าผอ.โรงเรียนเป็นคน สั่งการครับ
ก็เขาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นคนสั่ง อย่างไอ้ ครูน้อยครูธุรการครูอะไรเนี่ยเขาถ้าผอ.สั่งยังไงก็จะอยู่ที่ผอ.
ถ่ายรูปด้วยนะครับถ่ายรูปมีการถ่ายรูปด้วยนะ มีการถ่ายรูปนักเรียนที่รับทุน 2,000 ถ่ายรูปเงินรูปอะไร 2,000 แต่เวลาคุณให้จริงคุณกลับมาให้เด็ก แค่ 1,000 แล้วถามถึงความรู้สึกของเด็ก มันเสียใจนะครับผมว่าเด็กเด็กมีความรู้สึกเสียใจตรงนี้ครับ เสียใจมากครับเด็ก ทั้งเสียใจทั้งกลัว กลัวความไม่มีความยุติธรรม
แล้วเดี๋ยว
ตัวเล็กๆมันยืนอยู่ขั้นต่ำสุด เดี๋ยวเก็บแป๊บเดียวครับ